สทางฝั่งลาวท่านผู้ชมพูดความจริงนะครับ บอกว่าเรียนจบปริญญาตรีนะครับ สู้คนที่มาทำงานไทยไม่ได้นะครับ เทียบเท่ากับคนทำงาน ทั่วไปทำงานในสปปลาว เดี๋ยวบยอดจะเปิดคลิปให้ดูครับ
ก็อยาก ຮຽນຢູ່ ແຕ່ກໍຢາກຫາເງິນຊ່ວຍພໍ່ຊ່ວຍແມ່ນຳ ມັນເລີຍບໍ່ມີໂອກາດໄດ້ໄປຮຽນ ອັນນີ້ແມ່ນພວກເຮົາບີບ ບີບເຮົາເອງເຮັດໃຫ້ເຮົານີ້ບໍ່ມີໂອກາດໃຫ້ລູກຫຼານເຮົາໄດ້ມີຄວາມຮູ້ ຕົວນີ້ຕ້ອງເບິ່ງເລື່ອງການປະຕິຮູບນີ້ຄືນຄືນໃໝ່ເນາະ ເຂົາຄິດວ່າຄັນເຂົາຈົບມາເຂົາໄປເຮັດວຽກເລີຍຫັ້ນ ຈົບມັດທະຍົມນີ້ ເງິນເດືອນເຂົາກໍເທົ່າກັບຄົນທີ່ຮຽນມະຫາໄລຈົບມາ ເຂົາເປັນຫຍັງເຂົາຈຶ່ງຕ້ອງຮຽນຕໍ່ອີກ ເພາະວ່າບັນຫາການສຶກສານີ້ນະທີ່ຄົນຮຽນຢູ່ມັດທະຍົມແລ້ວບໍ່ໄປມະຫາໄລນີ້ ມັນບໍ່ໄດ້ແມ່ນເກີດຢູ່ບ້ານເຮົາເດ້ ຢູ່ຍີ່ປຸ່ນນີ້ ເຂົາເຮັດແນວນັ້ນເກືອບໝົດແລ້ວດຽວນີ້ ເພາະວ່າເຂົາຄິດວ່າຄັນເຂົາຈົບມາເຂົາໄປເຮັດວຽກເລີຍຫັ້ນ ຈົບມັດທະຍົມນີ້ ເງິນເດືອນເຂົາກໍເທົ່າກັບຄົນທີ່ຮຽນມະຫາໄລຈົບມາ ເຂົາເປັນຫຍັງເຂົາຈຶ່ງຕ້ອງຮຽນຕໍ່ອີກ ອັນນີ້ແມ່ນເຂົາຄິດແນວນັ້ນ
โอ้โห ท่านผู้ชมนะ พูดความจริงนะครับ บอกว่า เรียนนะครับที่สปปลาวเนี่ยเขาจะเรียนไปเพื่อทำไมนะครับ ในเมื่อว่าเรียนกับไม่เรียนเงินเดือนก็ได้ไม่ต่างกันเท่ากันนะครับ ถ้าทำงานในประเทศไทยก็ได้เงินเดือนกว่า ทางฝั่งลาวเนี่ยเงินเดือนกว่าการเรียนจบปริญญาตรีในสปปลาวเนี่ยมากกว่าน่าจะประมาณ สาม เท่า สี่ เท่านะครับ จากการที่ไม่มีการศึกษาไม่มีความรู้นะครับ ได้เงินเดือนเยอะนะ แล้วถ้าจบปริญญาตรีในประเทศไทยล่ะครับ นะขั้นต่ำเลยนะครับ ก็ หมื่นแปดพัน นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หรือว่าประมาณ สิบ กว่าล้านกีบนะครับ ขั้นต่ำเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เห็นได้ถึงความแตกต่างนะครับ ระหว่างการเรียน ในประเทศไทยกับสปปลาวเนี่ยต่างกันมากนะครับ แล้วก็ ถือว่าตาสว่างมากขึ้น นี่คือแนวคิดนะครับของสสรุ่นใหม่นะครับ ก็ถือว่า ได้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะว่าการศึกษานะครับในสปปลาวนะก็ถือว่าเงินเดือนนี่ได้น้อยมากๆนะครับ เรียนจบปริญญาตรีนะครับ ไม่สู้แรงงานลาวในไทย อันนี้พูดตามความจริงนะครับ สสลาวเป็นคนพูดออกมาเองนะครับท่านผู้ชมว่านี่แหละครับ การเรียนการศึกษาสำคัญไหม แน่นอนว่าสำคัญนะครับ แต่หนึ่งในนั้นก็คือปากท้องมาก่อน ซึ่ง ถ้าคนตามชนบทก่อนที่จะจบปริญญาตรีเนี่ยพ่อแม่เนี่ยต้องขายไร่ขายนา ก็มีเพื่อนบ่าวยอดอยู่คนหนึ่งท่านผู้ชมเนาะที่เรียนมาด้วยกัน ก็ เรียนจบปริญญาตรีนะครับ ซึ่งไปเรียนอยู่เวียดนามด้วยซ้ำไปนะครับนะ แต่นะครับพอกลับมาไม่มีรายได้นะครับ ไม่มี งานทำก็ต้อง จำใจนะครับ ไปทำงานที่เวียงจันทร์ทีแรกแล้วก็สุดท้าย ไปทำงานที่เกาหลีนะครับ นั่นแหละครับคือ จุดประเด็นทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้น เพราะว่าก่อนที่เขาจะได้ไปเรียนท่านผู้ชม พ่อแม่เขาเนี่ยก็ถือว่าหมดตังไปเยอะพอสมควรนะครับ หมดที่นาไปสอง สองผืนนะครับ หรือว่าสองตอนบางยอดเนาะก็ถือว่า เขาก็ ได้เงินเดือนนิดเดียวนะครับก็ได้เงินเดือนประมาณหมื่นประมาณหนึ่งล้านแปดนะครับนะหนึ่งล้านแปดแสนกีบนะ ก็ สองสามพัน กว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นไม่พอกินท่านผู้ชมลาออกแล้วก็ ไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับนะที่ญี่ปุ่นเกาหลีนู่นครับไปทำงานไกลๆนู่นในเงินเดือนเยอะๆจะเห็นได้ถึงความแตกต่างถึงความชัดเจนนะครับ ว่าต่อให้เรียนนะครับ นะ ก็ไม่ได้บอกว่าชีวิตที่จะดีขึ้นนะครับไม่เรียนถ้ามีความขยันชีวิตก็ดีขึ้นมาทำงานในประเทศไทยนะครับ เดือนหนึ่งนะครับไม่ต่ำกว่าแปด เจ็ด แปดล้านนะครับไม่ต่ำนะครับ ถ้าทำงานที่สปป.ลาวได้อะไรนะครับ อย่างบอยอดได้พูดเหรอครับอาจจะได้หน้าได้ตาพ่อแม่มีชื่อเสียงนะครับกับลูกที่เรียนจบปริญญาตรีนู่นนั่นนี่ แต่ถามว่าเงินนะครับเงินเดือนนี้เยอะไหม เท่ากับขายผักอยู่ในตลาดเป็นลูกจ้างขายผักอยู่ในตลาดแล้วก็ประมาณ ล้านกว่ากีบนะครับหรือว่าประมาณสองล้านกว่ากีบก็ประมาณนั้นนะครับเรียนจบปริญญาตรีนะครับแต่ทำงานในไทยแหละครับ นะขั้นต่ำเลย หนึ่งหมื่น ห้าพัน บาทนะครับเท่ากับสิบล้านกีบลาว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในสิบ สิบล้านกีบนะท่านผู้ชมนะ แล้วเรียนจบปริญญาตรีนะครับพื้นฐานได้อยู่ที่ประมาณ ปัจจุบันนี้น่าจะสองล้านห้านะครับนะ ปัจจุบันนี้นะครับน่าจะประมาณ สองล้านห้าแสนกีบนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน สามพัน เจ็ดร้อย กว่าบาทประมาณนี้ท่านผู้ชม ซึ่งก่อนที่จะจบไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ซึ่งสปป.ลาวพ่อแม่ไม่ได้มีกิจการนะครับไม่มี ธุรกิจเหมือนคนไทยนะครับส่งลูกเรียนบางคนก็ ลูกคนโตนะครับมาทำงานในไทยนะครับ ก็เงินในไทยนะครับส่งน้องเรียนจบปริญญานะครับแล้วก็ขายไร่ขายนา เสริมนะครับนี่คือความเป็นจริงกับคนอยู่ในชนบทสปป.ลาวนะครับแต่นะครับ แต่ไม่ได้มีรายได้ที่มั่นคงนะท่านผู้ชมนะ เรียนจบมาแล้วไม่ได้มีรายได้ที่มั่นคงเดือนละสองล้านนะครับจะมีรายได้พอยาไส้อะไรแต่กลับกันนะครับไปทำงานที่ญี่ปุ่นเดือนหนึ่งสามสิบล้านนะครับ ไปทำงานที่ญี่ปุ่นเกาหลีเดือนหนึ่งเยอะๆนะครับได้เงินเดือนเยอะๆเพราะฉะนั้นเขาก็ควรที่จะเลือกไปประเทศที่ดีๆนะครับส่วนว่า มาประเทศไทยดีไหมถ้า ไม่ได้มีที่ไปนะครับหรือว่าเพราะว่ามันไปยากนะครับที่ญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยค่อนข้างที่จะไปยากก็มาประเทศไทยก็ได้เงินเดือน มากกว่านะครับ อยู่ในสปปลาวเนี่ย สามสี่ เท่าได้แน่ๆนะครับ แต่ถ้าว่าคนเรียนจบปริญญาตรีนะครับ แล้วไปทำงานก่อสร้างได้ไหม บ่าวยอดเชื่อว่าเขาก็ไม่ไปนะครับ แต่ถ้ามาทำงานไทยร้านอาหารบ้างนะครับ ขายไอ้นั้นเสื้อผ้าบ้างนะเขาก็จะทำได้นะครับนะคนที่เขาเรียนจบสูงที่สปปลาวนะครับ แต่ว่ามาทำงานในประเทศไทยใช้อะไรได้บ้าง ไม่ได้ได้หรอกครับนะก็ใช้แรงเหมือนเดิมแหละครับ เพราะว่าวุฒิสปปลาวเนี่ยใช้ไม่ได้กับประเทศไทยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เรียนต่อในไทย ถ้าเรียนต่อในไทย เรียนจบปริญญาตรีในไทยก็อาจจะมีงานทำที่ดีกว่านะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ อย่างอย่างเคสนี้นะครับ ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะท่านผู้ชมว่าการศึกษานะครับ การร่ำเรียนในสปปลาวเนี่ยต่อให้เรียนหรือไม่เรียนนะครับ ก็มีค่ามีความหมายเท่ากัน เพราะฉะนั้นเหตุผลนี้แหละครับ ที่คนเขาไม่เรียนนะครับ ที่คนเขาไม่ต้องการศึกษา เพราะว่าเรียนนะครับก็เสียเงินพ่อแม่นะครับ ก่อนที่จะได้ตังค์ได้ทองค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ก่อนที่จะได้เป็นข้าราชการนะครับหรือว่าเป็นพนักงานก็ค่อนข้างลำบากนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่องทางนะท่านผู้ชมนะครับ ช่องทางที่บอกได้เลยว่ามันดีนะครับ ในครอบครัวที่มีหน้ามีตานะครับ แต่ครอบครัวจนอย่างเราเนี่ยครับ หมดไร่หมดนาแล้วสมมุติว่าอยู่ไม่ได้เนาะทำงานไม่โอเค ก็ลาออกมาก็เปลืองเงินพ่อแม่อีก นี่ก็คือแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ คิดผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเบายอดได้ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ สวัสดีครับ